ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดพัสดุกันนะคะ หรือว่า What's in the Box อี พี สอง กันนะคะ ไม่ได้ถ่ายนานเลยอะทุกคน วันนี้เราก็มีพัสดุมานะคะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะคะทุกคน กับอีกหนึ่งกล่องเป็นอาร์ตทอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ชิ้นที่หนึ่งนะคะทุกคน ก็จะเป็นอันนี้เลย เดี๋ยวเราจะแกะไล่ตามนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นอันสุดท้าย อันแรกเป็นของร้านเมโลดี้นะทุกคน มาจากแอปส้ม อืม ทุกคนจะเป็นเสื้อแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะทำเป็นสม็อกมาก็จะยืดยืดได้ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีดีเทลเป็นโบว์ปักลูกไม้ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมีไปเขาใหญ่เร็วๆนี้ก็จะเอาไปใส่อันนี้นะ น่ารัก เดี๋ยวพิกัดทุกชิ้นเราจะแปะไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนก็ไปตามๆได้เลยชิ้นที่สองก็มาจากร้านมุกครินสไตล์นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้เป็นกระโปรง อ๋อ กระโปรงอันนี้ กระโปรงพิ้วๆกำลังมาเลยใช่ไหมอืม ก็ถ้าเอามาเทียบกับนี่สองชุดนี้ เราตั้งใจจะจับให้มันเข้าเซตกัน น่ารักมาก แล้วผ้าก็ผ้าไม่บางนะ ข้างในก็จะมีซับในให้ อืม ซับในน่ารักมาก ตัวผ้าก็จะเป็นผ้าที่มันเป็นคัตตอนอะทุกคน แล้วก็พอเป็นทรงแบบนี้มันก็จะออกแนวทิ้งตัวหน่อย ทำให้ใส่แล้วดูเพรียวขายาวนะต่อมานะก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เรากดมาจาก TikTok Fever นี่ค่ะทุกคนแขกรับเชิญ อ่ะ เริ่มใหม่ อันนี้ก็มาจาก TikTok Shop นะทุกคน เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้เลยโอ้ห่อมาแน่นมาก นี่ เราสั่งเป็นที่ตั้งแท็บเล็ตมากับหัวเตียงหรือว่าจะวางไว้กับโต๊ะอะไรก็ได้ เราดูแบบเราโดน TikTok อ่ะ ป้ายยาทุกคนเวลาเราเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจนทนไม่ไหว ก็เลยสั่งมา นี่ภายในกล่องเขาจะให้มาแบบนี้ ชิ้นแรกอันนี้เป็นที่ใส่โทรศัพท์ ส่วนชิ้นนี้ก็จะใส่ iPad วัสดุแข็งแรงนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้หนีบ นี่ก็เป็นตัวที่ยืด โอ้โห ยืดได้เยอะอยู่นะ นี่ นี่หมุนได้แบบนี้ ปรับตามองศาที่ทุกคนอยากจะใส่ แล้วก็ตัวนี้ใส่แบบนี้ โอ้ย อ๋อ ตัวนี้หมุนได้อย่างนี้ ว้าว อืม อืม นี่นะทุกคน แล้วก็เสียบโทรศัพท์ต่อมา อันนี้กดมาจากแอปส้ม เป็นรองเท้านะ โอ้โห กล่องก็ไม่ ไม่พันอะไรให้เลย บุบมาก ช่วงนี้เราแบบรองเท้าแมรี่เจนก็อยากได้ รองเท้าออกแนวออกฟอร์ดก็อยากได้ ก็เลยสั่งมาทีละคู่ก่อน พอเปิดมานะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ รองเท้าที่เราสั่ง สวยไหม เป็นรองเท้าแนวแบบออกฟอร์ดหนังๆ มีสีน้ำตาล แล้วก็ข้างล่างก็ส้นหนาด้วย เท่มาก กลิ่นแบบ อื้อหือ กลิ่นหนังใหม่ แล้วก็พื้นก็นิ่มนะ ไม่ ไม่แข็ง สวยอะทุกคน ดูวัสดุ เราคิดว่าเหมาะนะกับพวกแบบกระโปรงที่เขาฮิตกันตอนนี้ พวกกางเกงกระโปรง หรือว่าเป็นพวกออกแนวแบบที่เขาแต่งกันตอนนี้ทุกคนแบบสาวเวียดนามสาวเกาหลี แล้วก็ใส่ถุงเท้าใช่ไหม เป็นแบบลูกไม้ ตัววัสดุก็ทำมาจากหนังที่เป็นหนังเทียมนะ แล้วก็ตัวส้นก็หนา แล้ว แล้วก็เบาทุกคน ไม่มี ไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นนะ ทุกคนก็ลองไปดูแบบวิธีการแต่งตัวแล้วแต่สไตล์ของทุกคนนะคะอันต่อมาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจากร้านอ้อมโกะช็อปนะทุกคน ปรากฏมาจาก TikTok Shop เราอะตอนนี้กำลังบ้าพวกกระโปรงกางเกงทุกคน เพราะเราเป็นคนสะโพกใหญ่ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยพอเวลาเราซื้อกระโปรงมาใส่อะ กระโปรงบางตัวมันติดสะโพกแล้วมันทำให้กระโปรงสั้น ทีเนี้ยพอมันมีกระโปรงที่ออกมาเป็นกระโปรงกางเกงขึ้นมา มันก็ทำให้เรารู้สึกสะดวกสบายขึ้น แล้วก็แต่งตัวได้ง่ายขึ้นนะทุกคน อันนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะสั่งมาทั้งหมดสี่สี โอเค ดึงขาดไปแล้ว นี่ทุกคนมันก็จะเป็นกระโปรงแบบนี้ยังยับอยู่เลย กระโปรงแบบนี้นะ หนา ผ้าดีมาก แล้วก็ข้างในก็จะเป็นกางเกง อืม กางเกง รู้สึกเริ่มอยากแต่งตัวที่มันเป็นสีสันนะทุกคน อยากแบบปีนี้อยากลองอะไรที่มันดูสดใสขึ้น นี่ก็จะเป็นออกเขียว เขาเรียกว่าเขียวอะไรอะ เขียวมันเขียวสังขยา เสื้อกล้ามขาว หรือว่าเสื้อกล้ามดำอย่างนี้ก็ได้ สวย แล้วก็ชมพู ชมพูนี่รู้สึกว่าต้องมีติดตู้นะ เหมือนชมพูบาร์บี้หน่อย บานเย็นก็ใส่กับสีขาวก็ได้ หรือจะเป็นตัดกับเขียว ตัดกับม่วง อย่างเงี้ยได้หมด นี่ แล้วผ้าเขาดีจริงๆอ่ะทุกคน มันเป็นผ้าแบบลื่นๆ เขาเรียกผ้าอะไรเราไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทรงดีมาก แล้วคือข้างหลังอ่ะ บางร้านอ่ะ ที่เป็นกระโปรงกางเกงอะ ข้างหลังจะเป็นกางเกงใช่ไหม แต่อันนี้คือเขาทำเหมือนกระโปรงจริงๆอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าข้างหลังเป็นกางเกงเลยนะ ดีมาก จริงๆ ชิ้นต่อมาก็เป็นสีแบบ เบสิกเลย เป็นสีขาวทุกคน นี่สีขาวสวยอ่ะ ไม่บางนะทุกคน เอาเรื่องเลยนะเนี่ยร้านเนี้ย ดีมาก สีขาวก็คือแบบจะใส่กับอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้เข้าหมด สีฟ้าได้หมดเลยทุกคน ฟ้าชมพูเหลืองเขียวคือได้หมดทุกสี จะเป็นสีเบสิกเนาะ แล้วสีครีมอะไรอย่างเงี้ยแต่งดูดีมาก โอ้ยผ้าดีอ่ะร้านเนี้ย เดี๋ยวเราไม่รู้ขายอีกกี่สี แต่ไม่แน่อาจจะเอาหมดครบทุกสีเลยนะ เนี่ย ดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้นะ ต่อมา อันนี้มาจากร้านลิกะช็อปนะ มาจากแอปส้ม อย่างที่เราบอกเรามีแผนกำลังจะไปเขาใหญ่ ก็เลยแบบหาชุดมา นี่ หวานมาก อ๋อ ป้ายร้านน่ารักนะนี่ ป้ายร้านน่ารักมาก ก็นี่ตัวชุดมีโบนี่ ตัวเนื้อผ้าก็จะเป็นผ้าแบบสบายอ่ะทุกคน ผ้าเบาๆ ลายก็จะเป็นลายดอกไม้เหลืองๆ เราสั่งเป็นสีชุดเป็นสีครีมมานะทุกคน ข้างหน้าก็จะมี detail เป็นโบ ผ้าก็ไม่ได้หนาแล้วแต่ไม่ได้บางนะทุกคน ก็จะเหมาะกับการใส่ summer มาก น่ารักอ่ะ ก็ใส่กับกระโปรงขาวเมื่อกี้ก็ได้นะ เนี่ย เข้าเหมาะมาก แล้วก็ตัวสายเขาก็จะแบบนี้มันน่ารักอะทุกคน detail แบบทำถึงเวอร์ ตัวผ้าเขาก็จะเป็นแบบทิ้งตัว ทำให้เราใส่แล้วไม่อึดอัดใส่สบาย แล้วสีก็ดีมากนะทุกคน เหมาะมากกับหน้าร้อน ช่วงนี้ร้อนมากทุกคนก็ใส่อะไรที่มันสบายตัวกันนะ ต่อมาเป็นพัสดุชิ้นสุดท้ายก่อนที่จะไปกับน้องอาร์ตทอยนะทุกคน อันนี้ก็มาจากอุ๊ย มาจากร้านเดิมทุกคน ร้านอ้อมโกะ สงสัยเรากดอีกรอบนึงมั้ง อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ เป็นเสื้อ อ๋อ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะฮิตเสื้อปาดไหล่กัน เราก็เลยอยากลองบ้างเสื้อปาดไหล่ ไม่รู้ work หรือเปล่า ฮะ อ๋อ <laughs> ตกใจ นี่ทุกคน detail มันก็จะแบบว่าเป็นปาดไหล่ใช่ไหม แล้วด้านข้างก็จะย่นๆ เพราะว่าเสื้อที่ทำเป็นย่นๆอย่างเงี้ย จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีบุคลิกแบบมีเอว สัด สัด สัดส่วน ไม่ใช่ส่วนทรง สัดส่วนก็จะดูดีนะทุกคน แบบทำให้เราดูผอมเพรียวนะ แล้วก็สั่งสีดำมาหนึ่งตัว สีฟ้า ฟ้าแบบนี้เป็นฟ้าที่ถูกต้องนะ ไม่เชิงฟ้าเดี๋ยวเขาเรียกอะไร น้ำเงินเหรอ สีมันดูแบบ colorful นะ ต้องใส่กับกระโปรงสีอะไรล่ะ ของจริงกับในกล้องสีไม่ค่อยนี่นะ ในของจริงมันจะออกหม่นๆหน่อย เนี่ยสีสวยแล้วก็ตรงดี ใส่แล้วดูแบบไฮโซอยู่นะ ร้านนี้เราว่าขายของดีนะ เราเราอุดหนุนเยอะอยู่นะทุกคน ชุดเขาอะผ้าดีมาก แล้วก็คนแบบอวบๆอย่างเราอะก็มีไซส์ถึง คือเขาทำหลายไซส์มาก บางบางสินค้าก็ไปถึงแบบ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ย โอ้ดี ต่อมาทุกคน นี่ ได้เวลา อันนี้ต้องสารภาพก่อนว่าเราแกะเช็คของไปแล้ว แต่ว่าเราเห่อะมาก มันเพิ่งได้เมื่อวาน น้องมาจากแบบเราสั่ง pre-order ไปเป็นเดือนอะทุกคน เราสั่งตั้งแต่กุมภาพันธ์น้องเพิ่งมาส่ง มันคือน้อง Zimomo Original เป็นรุ่น I Found You น้องคือน่ารักมาก ตาแค่กล่องคือแค่ตรงนี้ก็น่ารักแล้วอะ อันนี้เราสั่งมาคือถ้าดูจากในรูปเราก็รู้แหละว่าน้องไซส์ใหญ่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะมาใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเนี่ยใหญ่มากนะ ใหญ่แบบคือใหญ่อะครึ่งนึงเท่าตัวเราครึ่งนึงเลยมั้ง เราจะเปิดให้ดูนะทุกคน ตอนแรกจริงๆแล้วจะมีสติกเกอร์ติดมาด้วย แต่ว่าเราอย่างที่บอกเราแกะเช็คสินค้าไปแล้วเผื่อแบบว่ามันมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ส่งคืนได้ทัน อันนี้เราสั่ง pre-order มาใช่ไหมที่บอกว่าเป็นเดือนก็น้องส่งมาทางเรือ อย่าเพิ่งออกมาลูก นี่ตัวการ์ดก็จะให้การ์ดแบบนี้มา Zimomo กับลาบูบูคนละตัวกันนะทุกคน อันนี้ถ้าจะไม่ผิด Zimomo เป็นเพื่อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นญาติหรือเป็นพี่เป็นน้องสักอย่าง ตัวการ์ดให้ดู ตัวการ์ดก็จะเป็นกระดาษด้าน อืม มันก็เหลือบเหลือบทองอยู่ อืม ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ นี่ พร้อมจะเจอกับน้องแล้วหรือยัง น้องอยู่ข้างหลังนี้นะทุกคน ตึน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 จริง จริงๆแล้วน้องอ่ะจะมีสะนี่เขาจะรัดมาแบบนี้นะ นี่รัดคอมาแบบนี้ เพื่อกันไม่ให้น้องแบบร่วงนะ โอเค แต่ว่านี้เราก็แกะเช็คไปแล้ว นี่เหมือนลูกเลย ตัวใหญ่มากนี่ น่ารัก แล้วก็ตัวตาน้องนะ ขยับได้นี่ ถ้าขยับแบบนี้ก็ตาเหล่ <laughs> อย่างเงี้ยน่ารักเนี่ยมองตรง แล้วก็น้องสามารถเปะไปอย่างงี้ นี่แบบมองแบบมองดุ ตัวตาน้องก็จะเป็นแบบวิ้งวิ้ง หน้าน้องจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยางเซรามิกหรอ วัสดุเราไม่ค่อยมั่นใจนะ นี่ตัวน้องก็จะมีขน Zimomo เนี่ยตรงหูอ่ะเขาจะมีรอยแบบรอยเหมือนรอยกัดแทะอ่ะน่ารักมาก มันเป็น detail แบบละเอียดแต่แบบใส่ใจอ่ะทุกคนคือนิ่มมากนี่นะตัวเท้าก็จะเป็นวัสดุเดียวกับหน้าน้องก็จะมีหางนี่หางน้องก็ดัดได้ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็ตัวแบบแขนก็แขนก็ดัดได้นะทุกคนแขนก็ดัดนี้ให้แล้วก็น้องก็จะมีปลอกคอมา นี่นะโอ้ยมันน่ารักอ่ะทุกคนตัวแบบตัวใหญ่มากอ่ะหัวก็โตเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อตู้กระจกแล้วแหละเพื่อตั้งโชว์น้องถ้าปิดอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยน่ารักอ่ะดูจมูกคือ detail เขาดีมากอ่ะทุกคนมีมีแบบคิ้วมีอะไรอย่างเงี้ยนะวงการอาร์ตทอยเข้าแล้วออกไม่ได้นะทุกคน พัสดุที่เราเอามาเปิดวันนี้ก็หมดแล้วนะทุกคนมีมาประมาณนึงเดี๋ยวอนาคตต่อๆไปเราก็จะทำคลิปแบบนี้อีกนะเพราะว่าเราก็คงสั่งของมาเรื่อยๆเพื่อมาเอามาเปิดกับทุกคนบางทีแบบการเปิดของคนเดียวมันไม่น่าตื่นเต้นเท่าเปิดกับคนอื่นไงเดี๋ยวเราก็จะสะสมถ้าทุกคนชอบอันไหนก็ไปกดได้ที่ใต้ตรง description box ได้เลยเราแปะพิกัดไว้ให้หมดนะทุกคนช่วงนี้ก็อากาศอะร้อนมากแล้วก็มีฝุ่นเยอะก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย